สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าตีมมันบรินอะ YouTube มีปัญหา โอ้สวยด้วย โอ้ดูนิกโป๊ปดิ เอาเรียบร้อยเกม หลุดเหรอครับ ใช่ครับเหมือน ผมว่า YouTube มีปัญหา ทั้ง YouTube ทั้งเน็ตอะครับสวัสดีครับพี่บุรีสวัสดีนะครับ แล้วผมหลุดด้วยแล้วผมเล่นอยู่แล้วผมหลุดด้วยไงตอนเนี้ย 11-4 เลย โอ้ผมหลุดจากเกมเนี่ย หัวจะปวดหลุดแล้วแพ้อ่ะพี่บาสแต่ไม่เป็นไรหรอกพี่ เกมคุณภาพ ไปครับไปเปิดของรางวัลกัน มันเข้ายังอะผมว่าเข้าหมดแล้ว reward มา ผู้แพ้ฟรีแต่ไม่เป็นไรครับ83คูณ13ซอง ไปครับ ซองแรก83คูณ10 Let's go เรียบร้อยไม่สีพี่ เมสซี่ ผมเมสซี่วอล์กเดียวด้วย ซ้ำทุกตัว ผมว่าพี่ต้องเคลียร์84หน่อยแล้วพี่บาส ไปครับไป13คูณ10 Let's go โอ้โหไม่สี่พี่ ข้างหน้าบอลต้องลุ้นบอลมาติอ่ะโอ้โหแล้ววอล์กเดียวด้วยครับ เละ87ไปครับไป13คูณ10 Let's go โอ้ไม่บอก ถามจริง แมกกาลิเตอร์เอ้ยเอนโซ ไปครับ85คูณ7 Winter Wild Card เฮ้ย85คูณ7แรโกครับเทรดได้ let's go เฮ้ย Winter พี่ LM สเปน ใครอ่ะ เจ้าเนเวสมากับเจ้ามาสายนะเหรอพี่ตูนแม่ง stream หลุดอ่ะผมเห็นยานตู่ว่าเป็นไม่ใช่เหรอพี่เกม เฮ้ยเจ้าเนเวสอยู่พี่ ตัว 4-5 หมื่นไม่แย่ ฟันได้ด้วยโอเคไม่แย่ครับ เสียงเหรอพี่ตูน เสียง ไปครับเป็นเซอร์ไวการ์ดการันตีเดี๋ยวก็ลงแล้วพี่ โอ้เรียบร้อยครับ โอเดโซราด้วย หลุดบ้างไหมครับ AIS หลุดครับพี่ขุนเมื่อกี้ผมหลุดเนี่ย stream ผมหลุดเลยพี่ เน็ต AIS อะแล้วแพ้ด้วยตาสุดท้ายอะครับ stream ผมหลุดเลยอะ แล้วเปิดแพ็คผมเปิดหมดแล้วนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย AIS ล่อ เดี๋ยวผมสรุปตัวหน่อยแล้วกันก็สรุปแบบขอรวดเร็วเพราะว่าบ่าย 2แล้ว ไม่กล้ากดเล่นเลยหลุดเสียฟรี2เกม ผมหลุดทั้ง stream ทั้งเกมอ่ะพี่เมื่อกี้ แล้วกดเข้าไปแล้วด้วย สรุปหน่อยนะครับมาดูเอเก้ถ้าราคาหมื่น 20,000อ่ะตอนนี้ 20,000ผมให้8 เต็ม 10เลยนะมีข้อเสียอย่างเดียวคือจับบอลห่างตัวแค่นั้นเลยครับสำหรับตัวนี้นะมาดูเอเก้ ข้อเสียเดียวคือจับบอลห่างตัว play style ยิงมันครบครับความเร็วมีเทคดิฟมีอะไรอย่างนี้ผมว่าข้อเสียก็แค่จับ มันเลี้ยงบอลไม่ดีเลยผมว่า dribbling ไม่ดีอะครับสำหรับมาดูเอเก้นะ ส่วน Govou นี่ไวมากถ้าใครชอบปีกแนวนิโก้วิลเลียมอะ ไปใช้ Govou ได้เลยครับเก่งมากเก่งมาก เป็นตัวที่เก่งมากเลยอะผมให้ว่าแบบ ถ้าใครชอบสไตล์นิโก้อะซื้อมาลองได้ ต่อไปครับนิโก้กอนซาเลสก็เกมรับถือว่าดีมากสำหรับกองกลางนะผมให้ดี top เลยแล้วก็ physicality ดีมาก2อย่าง defense กับ physicality ผมให้ผ่านแบบ10เต็ม10จะมีปัญหาเรื่อง passing นิดหน่อยแล้วก็เรื่อง shooting แหละครับ dribbling ก็กลางๆนะผมว่ามันก็ ไม่ได้ถึงขั้นเล่นไม่ได้อะพอๆกับแบบเอมิเล่ชานพอๆกับเหมือนเล่นเดยองอะผมว่า มีปัญหาแค่เรื่องยิงครับ กับ passing ที่มีปัญหาความเร็วผมว่าไม่มีปัญหาเยอะ ตัวรับจัดใช่พี่รับดีมากไอ้นิโก้รับดีมากครับ ส่วนอีบานีสราคาน่าอยู่ประมาณ 60,000 ผมให้ประมาณ8 เต็ม 10แล้วกัน มันจะมีบางจังหวะที่ รู้สึกว่าเข้าบอลไม่ชัวร์เพราะมันไม่มี anticipate เนี่ยแหละผมว่ามันก็เลยทำให้แบบ ผมมองว่ามันยังขาดไปอย่างหนึ่งแต่ว่ารูปร่างดีครับ แล้วก็ความเร็วได้เลยก็เป็นตัวที่ตัวใหญ่ที่มีความเร็วอ่ะผมว่าชนได้เจอปีหน้ายังลำบากไปนิดหน่อยเจอปีหน้ามันไม่มี anticipate ชัวร์ แต่ก็โดยรวมไม่แย่ครับไม่แย่ส่วนลุคชอ ผมมองว่ามันเป็นตัวเล็กเนาะมันจะไปเทียบกับมิลิเตาซึ่งยากมากเพราะว่าลุคชอมันความเร็วช้ากว่า body ก็เล็กแล้วก็เจอปีหน้าแบบมันชนไม่ล้มชนปีหน้าไม่เข้าอะไรเงี้ยผมเลยมองว่าแบบ ยังไม่น่าสนใจครับแต่ถ้าเอาไปเล่นแบ็คซ้ายก็อาจจะต้องลองดูแต่ต้องเป็นฟูลแบ็คไปเลยอ่ะผมว่าได้ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับตัวรีวิวตัวที่ผ่านผมให้มีโกวูนะ โกวูมาดูเอเก้ครับส่วน3ตัวนี้ก็ ถ้าชอบก็เล่นได้แต่ถ้าไม่ชอบก็ข้ามดีกว่าครับแล้วก็ Zico อีกตัว Zico ผมให้แบบ 9.5 เต็ม 10 เลยแล้วกัน สำหรับราคา 300,000 ผมมองว่าเก่งมากอะ ส่งบอลเนียนตาแกะเพจได้ เลี้ยงได้ มีปัญหาแค่เกมรับนิดเดียวแต่ผมว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับเพราะมันเป็นตัวบุกอยู่แล้วแล้วก็ เป็นตัวที่ยิงคมเลี้ยงบอลได้ส่งบอลแม่น ทำได้ทุกอย่างที่กองกลางทำได้อะผมว่าตัว playmaker สำหรับ Zico อะ ก็เลยน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจมากครับแล้วมีโรไดมีอะไรอย่างเงี้ยยิงแบบยิงดีมีปั่นมีอะไรผมว่าเป็นตัว top ใน CAM ได้เลยนะสำหรับ Zico ตัวนี้ครับ มี take dribbble มีอะไรด้วยก็แล้ว skill 5เท้า5เล่นในกรอบคือฟินมากอ่ะผมว่ามันเลี้ยงบอลติดเท้ายิงได้ความเร็วมีส่งบอลชัวร์ด้วยอะไรเงี้ยผมว่าผ่านมี3ตัวครับมาดูเอเก้ Zico แล้วก็ Govou แล้วกัน Govou ผมว่าคุ้มราคานะมาดูเอเก้ก็คุ้มราคา Zico ก็คุ้มราคาครับอีก3ตัวผมว่า กลางๆอ่ะถ้าใครเอามาเล่นก็ลองเล่นได้ครับ น่าจะมีประมาณนี้ครับวันนี้ น่าจะต้องออกไปข้างนอกแล้วโอเคครับ นี่ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากไลฟ์เมื่อกี้น่าจะบินถ้าใครอยากดูสรุปก็น่าจะไลฟ์นี้โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้อาจจะเป็น stream ท้ายของไอ้นี่เลยนะของปีเดี๋ยวดูนะพรุ่งนี้ผมอาจจะมาแหละเดี๋ยวว่ากันครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บาสสวัสดีครับของรางวัลเกลือมากเลยพี่เดี๋ยวผมขายตัวให้นะพี่บาสโอเคครับเจอกันครับ ไปเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แล้วกันครับเดินทางกลับต่างจังหวัดเดินทาง ไปพักผ่อนอะไรอย่างนี้ขอให้ เดินทางปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันวันพรุ่งนี้หรือเปล่าพรุ่งนี้ผมไม่มีไอเดียดิแต่เดี๋ยวว่ากันครับ สวัสดีครับ